วิธีรับลูกด้วย ข้างเท้าด้านในนะครับ เท้าหลักพยายาม ยืนให้มั่นคง เท้าที่พร้อมที่จะรับฟุตบอลยื่นข้างหน้าหรือระดับลำตัว นะครับเมื่อฟุตบอล จะถึงที่เท้าที่รับฟุตบอลเนี่ย พยายามผ่อนน้ำหนัก ถอยข้างหลังหรือแค่สัมผัสฟุตบอล เพราะว่าฟุตบอล ลูกฟุตซอลเนี่ยครับ จะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีแรงกระทบ ของเท้าและของฟุตบอลเนี่ยจะเบากว่าลูกฟุตบอลปกติ นะครับ เดี๋ยวชมการสาธิตครับ การรับลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านในในขณะ ที่ฟุตบอลกระดอนพื้นนะครับขาหลักพยายามยืนให้มั่นคง งอเข่าเล็กน้อยนะครับ เมื่อฟุตบอลลอยมาพยายามคาดคะเน การตกของลูกฟุตบอลนะครับเมื่อตกถึงพื้น ให้พยายามวิ่งเข้าหาลูกฟุตบอลนะครับ ให้ฝ่าข้างเท้าด้านในพยายามสัมผัสลูกบอลณกึ่งกลาง ของลูกฟุตบอลโน้มตัวเข้าไปข้างหน้านิดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวชมการสาธิตครับ
If you wanna move your body, baby. If you wanna move your hands around, blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Oh, blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Oh, blame it on the baseline. Blame it on the baseline. Blame it on the baseline, baby.
ครับการรับลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ในขณะที่ลูกลอยอยู่บนอากาศนะครับ เท้าหลัก ให้ยืนให้มั่นคง งอเข่าเล็กน้อย คาดคะเนการตกของลูกฟุตบอลนะครับก่อนที่ลูกฟุตบอลจะตกพื้นพยายามวิ่งเข้าหาฟุตบอลเท้าที่ จะรับฟุตบอลพยายามสัมผัส ของฝ่าเท้าด้านในให้สัมผัส ระหว่างกึ่งกลางลูกของฟุตบอลนะครับ แล้วก็แตะฟุตบอลไปข้างหน้าพร้อมที่จะเล่นต่อเดี๋ยวชมการสาธิตครับ
Baseline.